เอาทีนี้เมื่อเห็นแจ้งต่อสุญญตาเห็นแจ้งพระนิพพานแล้วอยู่ในฝ่ายโลกุตตรธรรมแล้วใช่ไหม สมมติว่าเอา ยังอยู่ขั้นพื้นฐานคือโสดาบัน ใช่ไหม โลกุตตระระดับต่ำสุดคือโสดาบัน ฉะนั้นถ้าหากว่ายังอยู่ในระดับโสดาบัน สติสัมปชัญญะจะยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่เสถียร โอกาสที่ยังเผลอยังมีอยู่ฉะนั้นต้องฝึกต่อไปอีกเพื่ออะไรเพื่อก้าวไปสู่ เป้าหมายสูงสุดก็คือสิ้นกิเลสเป็นอรหันต์ หมายถึงการฝึกฐานธรรมนั่นเอง ฉะนั้นการฝึกฐานธรรมนี่เป็นการฝึกในฝ่ายโลกุตตรธรรม การฝึกฐานกายเวทนาจิตเป็นการฝึกในระดับโลกิยะ การฝึกฐานธรรมเป็นการฝึกระดับโลกุตตระ การฝึกฐานกายเวทนาจิตเป็นการฝึกระดับปุถุชน การฝึกฐานธรรมเป็นการฝึกในระดับ อริยชน หรืออริยบุคคล ทีนี้การฝึกฐานธรรมก็มีอยู่4ขั้นอีกในอานาปานสติ เอาขั้นที่หนึ่ง สติตามเห็นความไม่เที่ยง อนิจจังความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงของอะไรใช่ไหม คำว่าความไม่เที่ยงมันต้องมีสิ่งหนึ่งเพราะคำว่าอนิจจังไม่เที่ยงเนี่ยมันเป็นกิริยาอาการ ของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ใช่ไหม สิ่งนั้นแสดงให้เห็นถึงความเป็นอนิจจังไม่เที่ยง แต่ ไม่ได้ระบุ ถึงสิ่งที่ถูกเห็นว่าอะไร เพียงแต่ระบุอาการ ของสิ่งนั้นที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยง ใช่ไหม ก็คือมองเห็นความไม่เที่ยงของขันธ์ห้าก็ได้ หรือเอามาสักตัวหนึ่งเน้นสักตัวหนึ่งคือความคิดก็ได้ เพราะว่ายังไม่เสถียรนี่ใช่ไหมระดับโสดาบันยังไม่เสถียรบางครั้งยังขาดสติความคิดปรุงแต่งในชั้นละเอียดบางครั้งก็ยังแทรกขึ้นมาผุดขึ้นมาโผล่ขึ้นมา หรือถ้ารวมทั้งขันธ์ห้าก็ได้ ขันธ์ห้าก็ยังโผล่ขึ้นมาเป็นอัตตาตัวตนนั้นยังโผล่ขึ้นมาบางครั้งใช่ไหม ผู้ที่ปฏิบัติฐานธรรมผู้นั้นจะเห็นแจ้งเผชิญหน้าอยู่กับสุญญตา นะเวลานี้ใช้คำว่าเผชิญหน้า การปฏิบัติกรรมฐานก็คือการเผชิญหน้าอยู่กับจิตเดิมแท้ เผชิญด้วยอะไรเผชิญด้วยสติ ปัญญา การเผชิญหน้าก็คือการเห็นแจ้งอยู่กับจิตเดิมแท้ ผู้ที่เห็นแจ้งผู้ที่ประจักษ์อยู่กับจิตเดิมแท้จิตว่าง ผู้นั้นชื่อว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่ ในขณะที่เผชิญหน้าอยู่กับจิตเดิมแท้จิตว่างในขณะนั้น อัตตาของขันธ์ห้าไม่มี ว่าง แม้แต่ความคิดก็ไม่มีไม่ผุดไม่โผล่ขึ้นมา สุญญตาว่าง นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมการเห็นแจ้งเผชิญหน้าอยู่กับจิตเดิมแท้นั่นคือ การพัฒนาจิตก็จะวิวัฒนาการ ไปสู่เป้าหมายก็คือ สิ้นกิเลสเป็นอรหันต์ ใช่ไหม ทีนี้บอกแล้วว่า ถ้ายังไม่ถึงระดับอรหันต์โอกาสเผลอมันยังมี ขาดสตินี่ยังมี เมื่อกระทบอารมณ์ อารมณ์ที่หนักๆหน่อยแรงๆหน่อยแต่ถ้าอารมณ์เบาๆปกติก็ผ่านไปได้ใช่ไหม ถ้าอารมณ์ที่ให้ค่าความหมายสูงหน่อยใช่ไหมเอาขาดไปเหมือนกันเอาระบุไปที่ตัวความคิดก็ได้ ใช่ไหมความคิดก็โผล่ขึ้นมา ก็มีสติรู้เท่าทันเพราะอยู่กับสุญญตาว่างอยู่ พอความคิดโผล่มันก็ไม่ว่างนะมันเห็นทันทีมันขึ้นมาบังแล้ว เอาเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ว่างทันทีคือไม่หลงเพลิน พอว่างความคิดมันก็ดับวุบหายไปมันก็ว่างเหมือนเดิม ใช่ไหม นั่นแหละเรียกว่าเห็นอนิจจัง ความสัญญาความจำโผล่ขึ้นมา รู้ทันว่างดับปุ๊บหายไปว่างเหมือนเดิมอยู่ความว่าง การมองเห็นความเกิดขึ้นของความจำ ปรากฏอยู่ของความจำความดับไปของความจำนั่นแหละเรียกว่าเห็นอนิจจัง เห็นความไม่เที่ยง ใช่ไหม เอาแล้วได้ประโยชน์อะไรเมื่อเห็นความไม่เที่ยง ประโยชน์ก็คือ ลดอนุสัยไป ได้หน่วยหนึ่งใช่ไหม แต่มันจะเพิ่มความเคยชินในฝ่ายคุณธรรมขึ้นมาหน่วยหนึ่งก็เรียกบารมี ใช่ไหมเช่นปัญญาบารมี ก็คือปัญญาจะละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ส่วนอนุสัยคือความเคยชินที่จะให้เกิดกิเลสโอกาสที่จะเผลอมันถูกลดกำลังไป หน่วยหนึ่ง กำลังมันน้อยไป เหมือนกับเสือ ที่มัน ไม่ได้กินอาหารมันก็ต้องผอมลง เอาทีนี้ขั้นที่สองสติตามเห็น ความจางคลาย วิราคะจางคลาย ถามว่าอะไรจางคลาย ก็คืออนุสัยนั่นเองมันจางคลาย ความเคยชินที่จะให้เกิดกิเลสที่จะให้เผลอนั้นมันถูกลดเรียกมันจางคลาย เอาวิธีลดใช่ไหม ก็คือเห็นอนิจจังอยู่เป็นประจำ เผชิญหน้าอยู่กับสุญญตาอยู่เป็นประจำ เห็นแจ้งไม่เผลอ การไม่พลั้งไม่เผลอเห็นแจ้งอยู่กับสุญญตา แสดงว่าจิตใจในพัฒนา อนุสัยในถูกลด กำลังไปเรื่อย หรือว่าเห็นอนิจจังครั้งหนึ่ง เหมือนเมื่อสักครู่ที่อธิบายไปแล้ว ก็ถูกลดไปเรื่อย ฝึกอย่างนี้ เรียกว่าจางคลายอนุสัย จาง โอกาสที่จะเผลอก็จะน้อยลง การมีสติสัมปชัญญะเห็นแจ้งอยู่กับสุญญตาก็เพิ่มมากขึ้น สติปัญญาก็ละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น จิตใจมันก้าวหน้าพัฒนา แสดงว่าจากโสดาบันสู่สกทาคามีจากสกทาคามีสู่อนาคามีนี่คือมันพัฒนา อย่างนี้ ทีนี้ขั้นที่สามสติ ตามเห็นความดับไม่เหลือ นิโรธ ดับไม่เหลือใช่ไหม หรือจะใช้คำว่าไม่เกิดก็ได้สติตามเห็นความไม่เกิด เพราะนิโรธแปลว่าไม่เกิดก็ได้ ไม่เกิดอะไร ไม่เกิดอนุสัยคือความเคยชินนั่นเอง
อ๋อไอ้พวกที่ลดมันเหือดแห้งไปหมดแล้ว
มันหมดเกลี้ยงนะ
อืม
อนุสัยนี่มันหมดเกลี้ยง ส่วนความเคยชินในฝ่ายคุณธรรมเรียกบารมีก็สมบูรณ์คือมันเต็มมันแต่ว่าบารมีเนี่ยแปลว่าเต็ม ใช่ไหมบารมีเนี่ยแปลว่าเต็ม ปัญญาก็เต็ม คือมันสมบูรณ์นะ ใช่ไหม สมบูรณ์ คำว่าเผลอที่เป็นช่องให้กิเลสแทรกมันไม่มีแล้วมันปิดเต็มหมดนั้น ปิดสมบูรณ์เรียกว่าดับไม่เหลือใช่ไหม มีสติสัมปชัญญะเต็มรอบสมบูรณ์ นะนี่อาตมาให้ความหมายนะว่านี่เข้าถึงความเป็นอรหันต์แล้ว การที่สามของฐานธรรมก็คือได้ชิมรสของพระอรหันต์ความเป็นอรหันต์ในเบื้องต้นนั่นเองนะ มันมีคำอยู่คำหนึ่งก็เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ก็คือพระนิพพาน ระดับอรหันต์ใช่ไหม ที่ยังรับรู้ต่อเวทนา แต่ก็ไม่มีเชื้อเหลือแล้วอย่างนั้นแต่ยังรับรู้ต่อเวทนา เรียกว่าเริ่มได้ชิมรสวิมุตติรส คือรสแห่งความหลุดพ้นเบื้องต้นรสแห่งความอิสรภาพเสรีภาพอย่างนี้ ทีนี้มีขั้นที่สี่อีกทำไมจึงมีขั้นที่สี่ด้วยไอ้เจ้า เห็นบอกว่าอรหันต์แล้ว ขั้นที่สี่อาตมาใช้คำว่าประเมินผลก็ได้ ขั้นที่สี่สติตามเห็นความสลัดคืนปฏินิสสักขะสลัดคืน เอาถามว่าสลัดอะไรคืนอีกอ่ะ เห็นบอกว่าเป็นอรหันต์แล้วยังต้องสลัดอะไรอีกใช่ไหม เพราะว่าเป็นอรหันต์แล้วก็ยังโดยสมมติยังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์สิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์ แต่โดยสมมติพระองค์ก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยังต้องฉันยังต้องเสด็จดำเนินไป ใช่ไหมข้างนอกก็ยังมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ใช่ไหม แต่เพราะมีสติสัมปชัญญะเต็มรอบสมบูรณ์ ตาเห็นรูปก็สักว่าเห็นเป็นเพียงกิริยาที่ผ่านไปไม่ยินดียินร้าย หูได้ยินเสียงก็สักว่าเสียงเป็นเพียงกิริยาที่ผ่านไป คำว่าสักว่านั่นแหละคือสลัดคืน ใช่ไหม เห็นรูปก็สักว่ารูป นั่นแหละคือความหมายของคำว่าสลัดคืน แต่ถ้าคนธรรมดาเห็นก็มักจะจับฉวย ใช่ไหม คือไปยินดียินร้ายเรียกว่าไปจับฉวยไว้ ที่จริงพอเห็นมันก็คือเป็นอดีตไปแล้ว ถ้าคนธรรมดาเนี่ยมันจะดึงรั้งเอาไว้
เอาไว้กอดไว้ก่อน
กอดเอาไว้ใช่ไหมที่จริงเป็นอดีตเอาไว้ไปแล้วเนาะแต่เอามากอดเอาไว้ ก็เคยติดในสัญญาใช่ไหมติดในสัญญาขาดนะ แต่ระดับอรหันต์เห็นก็สักว่าเห็น เสียงก็สักว่าเสียง กลิ่นก็สักว่ากลิ่นเป็นเพียงกิริยา ที่ผ่านไปเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปนี่คือความหมายของคำว่าสลัดคืน ขั้นที่สี่ของทานจิตในใช้กับว่า อนุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ก็คือพระนิพพานระดับอรหันต์ ที่ไม่ต้องรับรู้ต่อเวทนา ท่านใช้กับว่าเวทนาเย็นสนิท ทีนี้ท่านอุปมาไว้เพราะคำว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุและอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นพระนิพพานระดับอรหันต์ทั้งหมด ใช่ไหม ท่านยกตัวอย่างเหมือนกับถ่านไฟ เอาถ่านไฟมาก้อนหนึ่งใช่ไหมไฟลุกโพลงๆใช่ไหม แล้วก็เอาไปจุ่มลงในน้ำจุ่ม แล้วก็เดินขึ้นมา ถ่านไฟนี้ไม่มีเชื้อไฟอยู่เลย 100% ไม่มีเชื้อไฟ แต่พอจุ่มยกขึ้นมาเนี่ยไปจับดูยังอุ่นๆอยู่ นี่ก็คือความหมายของคำว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนั่นเอง ทีนี้ถ่านไฟนี้เอาไปวางไว้
อืม
ไม่กี่นาทีหรอก
อืม
เย็นสนิท ไปแตะในคือไม่มีความอุ่นเลยหายหมดแล้ว นี่คือความหมายของคำว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เนี่ยตกลงว่าการปฏิบัติ ฐานธรรม มีอยู่สี่ขั้น ขั้นที่หนึ่งสติตามเห็นความไม่เที่ยง ขั้นที่สองสติตามเห็นความจางคลาย ขั้นที่สามสติตามเห็นความดับไม่เหลือ ขั้นที่สี่สติตามเห็นความสลัดคืน